เกิดอะไรขึ้นกับพลอย Chermarn และโต้งTwopee ชาวเน็ตต่างจับตามองความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก Ploy Chermarn นั้นได้โพสต์ภาพเปิดตัวว่ากำลังคบหากับแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังโต้งTwopee โดยเป็นภาพสวีทควงแขนกัน พร้อมแคปชั่นภาษาอังกฤษสุดโรแมนติกว่า I told the stars about you หมายความว่าฉันเล่าเรื่องของคุณให้ดวงดาวฟัง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่คบกันนั้น ทั้งโต้งและพลอยต่างเปิดตัวกันอย่างชัดเจน ลงภาพคู่เที่ยวด้วยกัน แสดงความรักกันแบบไม่มีกั๊ก และดูเหมือนว่ารักครั้งนี้จะเป็นไปได้ดี แม้จะมีอายุห่างกันถึง เก้า ปี และยังมีช่วงเวลาที่ได้เล่น เอ็ม วี หรือมิวสิกวิดีโอด้วยกันอีกด้วย ในเพลงของโต้งที่ชื่อว่าขออีกคืน ซึ่งความรักของทั้งคู่นั้นกินเวลาราวเกือบ สอง ปีก่อนที่ทั้งคู่จะเลิกรากันไปแบบเงียบๆค่ะ โดยไม่มีใครออกมาชี้แจงอะไร แม้ทั้งคู่ไม่ได้ออกมาระบุถึงสาเหตุที่เลิกกันอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีการคาดการณ์ค่ะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นสิ้นสุดลงในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพลอยได้เผยค่ะว่าตลอดช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเธอเผชิญทั้งปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพใจ จนล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความเคลื่อนไหวที่ทำให้คนจับตาอีกครั้ง เมื่อสาว Ploy Chermarn ออกมาโพสต์ Instagram Story ด้วยถ้อยคำสุดเดือด โดยสตอรี่แรกค่ะบอกว่าแรปเปอร์กะจุดๆๆและเอาไปทั่วมั่วได้สลับวัน สตอรี่ถัดมานะคะก็คือ next เอช ไอ วี bitch และสตอรี่ถัดมาคือกะจุดๆๆเสียงสูง และอีกหนึ่งสตอรี่ค่ะ เป็นสตอรี่ที่สี่ที่เขียนว่าหน้า และมีอีโมติคอนรูปหอยนี้ค่ะ ทำโซเชียลนั้นลุกเป็นไฟจนเกิดดราม่าและขึ้นเทรนด์ X อันดับหนึ่งในช่วงค่ำคืน และทำให้ชาวเน็ตแทบทุกแพลตฟอร์มค่ะ ติดตามใส่ใจเรื่องนี้กันอย่างมาก ว่าตัวแม่ตัวมัมอย่างพลอยนั้น เจออะไรมาถึงได้พร้อมฟาดขนาดนี้ ซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะตั้งข้อสังเกตค่ะว่าปกติ Ploy Chermarn นั้นเมื่อคบใครแล้วเลิกรากันไป เธอนั้นสามารถเป็นกัลยาณมิตร หรือเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้กับโต้งTwopeeเกิดอะไรขึ้น เพราะหลังจากโพสต์ดราม่าสตอรี่ดังกล่าวนั้น สตอรี่ล่าสุดของเธอได้โพสต์ว่า You rape my soul ซึ่งหมายถึงว่าคุณย่ำยีจิตใจของฉัน ย่ำยีไปจนถึงจิตวิญญาณ หรือคุณข่มขืนจิตวิญญาณของฉัน ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้และการแสดงออกแบบนี้นั้นหากโยงไปกับทฤษฎีรักแบบหลงไหล หรือที่เรียกว่า Infatuation รักแบบคลั่งรัก ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์อธิบายไว้ค่ะว่า ความรักนั้นหากเป็นรูปแบบที่เริ่มต้นด้วยความรู้สึกเข้มข้นรวดเร็ว และอาจไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจ หรือความมั่นคง คนที่ทุ่มเทให้กับความรัก คนที่รักแรง และมักจะทุ่มเททุกอย่างให้กับความรักอย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดความผิดหวังหรือไม่เป็นไปตามดังหวังนั้น ก็อาจเกลียดแรงได้เช่นกัน ความรักประเภทนี้จึงจบลงด้วยอารมณ์ที่รุนแรง หรือแม้แต่พฤติกรรมที่โจมตีผ่านโซเชียล ยังไงก็ตามนะคะ เรื่องนี้ยังไม่มีคำชี้แจงจากทั้งพลอยและโต้งTwopeeค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เลิกรากันไปแล้ว คงต้องรอว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกมาชี้แจงหรือไม่ ว่าจากคู่รักในวันนั้น วันนี้กลายเป็นคู่กรณีแล้วหรือเปล่า